นี่คือบริเวณตลาดหนองมนนะครับเพื่อนๆ เรามาอยู่ที่ร้านแม่เจริญเย็นตาโฟกั้งครับผม ไปดูกันครับว่ารสชาติเป็นยังไง เนี่ยครับตลาดของฝาก หนองมน อันนี้ ทุเรียนทอด ครกครกครก จะบอกนะกินตอนเช้านะ
นะ
กินไปตอนเช้า
นี่ดูนี่ก่อนด้วย เป็น
เนี่ยเจ้าของร้าน
ครับ อ๋อ กินปู
ขนมจีนปู ขนมจีนน้ำยาปู มันคืออะไรอ่ะปกติไม่เคยเห็นเขาจะใส่แบบเนี้ย
ไชโป๊ไง
อันนี้คืออะไรครับ
แล้ว
ไชโป๊ครับผม
แล้วเอาน้ำจีนที่กรุงเทพไม่ไม่ได้ใส่ไชโป๊ น้ำจีนน้ำยาปูก็ไม่ได้ใส่ อันนี้คือเย็นตาโฟกั้งนะครับ
ออกไปตอนออก
เย็นตาโฟกั้งไม่เป็นไรมันเย็นตาโฟธรรมดา
มันมาอยู่แล้ว อ๋อไม่ถ่ายไม่ถ่าย
ไม่ไม่ต้องถ่าย